สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งคลิปนะครับในคลิปที่สองเนาะในเมื่อวันศุกร์นะครับ คลิปนี้นะครับ สวัสดีทุกท่าน อย่างเป็นทางการ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่กับทางช่องนี้ก็คือช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ คำเตือนของช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอด ไม่มีการส่งตัวเลขให้ในทางไลน์ นะครับไม่มีการวางลิงก์อย่างอื่นใด นะครับ ให้รับชมรับฟัง เพื่อ <coughs> ความบันเทิงเท่านั้นหรือ เพื่อเป็นเลขนำโชคเลขมงคล นะครับทุกๆคนทุกท่าน การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ ตัวเลขทั้งหมดในเมื่อมันเป็นตัวเลขมงคลนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นความคิดเห็น ส่วนบุคคล นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิปการวิเคราะห์เลขมงคลในส่วนของสลากกินแบ่ง รัฐวิสาหกิจสปป.ลาวเรียกว่าลาวพัฒนา <coughs> ก่อนที่จะไปในส่วนของวันต่อไป เราก็ต้องดูวันล่าสุดที่ออกก่อนวันต่อไปก็คือวันที่หนึ่งนะครับ ไม่ออก นะครับงดงดอีกแล้ว วันที่หนึ่งงดอีกแล้วทุกคน ออกมาได้หนึ่งอาทิตย์ เนาะล่าสุดเนี่ยงดสิบเจ็ดกับสิบสี่ ใช่ไหมแล้วก็ฟืดมาหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหนึ่งอาทิตย์พอดีครับ แล้วก็มาออกอีกทีวันที่สิบเก้าใช่ไหมสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ อ่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบแปดออกได้ห้าครั้งหยุดอีกแล้วครับผม วันที่หนึ่งหยุดนะครับหยุดวันแรงงานครับผมครับ แล้วก็ไปวันที่สามเลยนี่ก็จะเป็นของวันที่สามคลิปนี้ครับ ก่อนที่จะไปวันที่สามครับเรามาดูที่ยี่สิบแปดก่อนผลที่ออกจ้าสองเจ็ดแปดศูนย์ห้าสามตัวเด่นโบเบสำหรับตัวเด่น ตัวเดียวเนี่ยใครที่ดูบนหกตัวมีนะครับพี่น้องทางสปป.ลาวเขาพิมพ์มาอยู่ท่านอย่าปฏิเสธว่าไม่มีแบบหกตัวถ้าไม่มีแบบหกตัวเขาไม่ออกหกตัวนะครับ นี่ผมวิเคราะห์ไปตามสลากกินแบ่งรัฐวิสาหกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายของสปป.ลาวนะครับเขาดูผลหกตัวผมก็ต้องวิเคราะห์ไปหกตัวส่วนท่านจะไปดูสี่ตัวสามตัวสองตัวก็แล้วแต่ผมก็จะให้ดูผลแบบนี้เลยนะครับแล้วแต่ท่านจะพิจารณาเองนะครับผมไม่สามารถที่จะห้ามหรือไปเจาะจงอะไรได้ เนาะเข้าใจตามนี้นะครับทุกท่านนะเอ สองเจ็ดแปดศูนย์ห้าสาม มาวันนี้ นะครับผมเสียดายนะสมาชิกผมให้สี่ สมาชิกแต่ดับต้น กับสี่ สี่แปดห้านี่แหละที่ผมให้นะครับ แปดห้ามันก็สลับกันแต่เลขทูบนะครับแปดศูนย์เต็มๆนะครับ แปดหนึ่งศูนย์เลขทูบหนึ่งศูนย์เนี่ยไปออกของในส่วนของ อ่า วี พี นอยนะครับ เอ้ยหนึ่งศูนย์เออถูกต้องแปดศูนย์ก็มาออกตัวนี้อีกสุดยอดเลยนะฮะ เลขทูบสาธุเลยครับเลขทูบ ปังมากนะฮะอ่ะทีนี้มาดูในตัวดับก่อนดับอยู่ทั้งหมดอีกแล้วครับ ใช่ไหมดูตรวจกัน ผมเลขดับเนี่ย พันร้อยสิบเลขหน่วยสี่หลักนะครับหลักละสองตัวยกเว้นหลักร้อยดับสามตัวนะครับมาดูหลักพันกันหกกับเจ็ดครับออกเลขแปด หลักร้อยสองสามสี่ออกเลขศูนย์ สองสามหลักสิบศูนย์กับหนึ่งออกเลขห้า สองหลักหน่วยหนึ่งกับสองออกเลขสามโอ้โหเก้าตัวครับอยู่ทั้งหมดเลขเด่นครับมาครับผมถือว่ามาครับ พื้นที่ที่เขาดูผลหกตัวบางท่านอาจจะ บอกว่าไม่มาก็แล้วแต่แล้วแต่เลยนะครับไม่ต้องพิมพ์บอกผมก็ได้นะครับผมเข้าใจเพราะท่านดูผลสี่ตัวในเลขเจ็ดมันไม่อยู่ในของท่านเลย ท่านจะดูผลสี่ตัวท่านจะดูแค่นี้ ส่วนเขาดูหกตัวเขาดูหมดทั้งนี้ อืม มันจะต่างกันนะครับถ้าท่านถ้าท่านได้ตรงนี้คนที่เขาดูหกตัวเขาก็ไม่ได้เขาก็จะมาได้แค่ตรงนี้ นะครับ เลขสี่ไม่มาเลขหนึ่งไม่มามาเลขศูนย์เลขศูนย์เนี่ยมาทุกตัวเพราะเป็นหลักร้อย แล้วก็หลักสองตัวในส่วนของสี่ตัว อืม ไม่ต้องดูประกบเขาไม่มาผมกะว่าสี่เจ็ดสี่ตัวเดียวเนี่ยแม่ เมื่อไหร่มันจะเปี้ยงสักทีนะครับโอเคนะครับว่ากันไปวันที่สามครับวันที่สาม งดนะครับงดนะวันที่หนึ่ง ไม่ต้องเอาไปดูในส่วนของอะไรทดตรงทดแทนไม่มีนะครับเขาบอกไม่มีเราก็ ผมก็คือไม่มีนะครับเพราะผมวิเคราะห์ตามรัฐวิสาหกิจที่ออกโดยรัฐวิสาหกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้ามีแบบ อะไรนะ ที่ ลาวแล้วก็มีนามสกุลนอกจากลาวพัฒนาเนี่ยผมไม่รู้นะครับเพราะว่าเลขมงคลผมไม่ได้ไปใช้แบบนั้นนะครับ เขาไม่ได้ไปเทียบแบบนั้นนะครับผมเทียบ จากเลขมงคลรัฐวิสาหกิจลาวพัฒนาเท่านั้น สามนะครับเดือนห้าเลยโอ้โหไกลเลย โอ้โหเดือนพฤษภาเลยนะครับเนี่ยโว้ข้ามเดือนเลยมา ทุกคน มา ดับกันก่อนเลยเลขดับใครชอบเลขดับเห็นไหมมันก็เปี้ยงมาสองงวดติดเลยเห็นไหมเลขดับเห็นไหมทุกคนบางคนเขาก็ไม่ดูเลขเด่นเลยเขาดูแต่เลขดับที่ผมทำมันอยู่ก็ดีใจด้วยแหละครับ ยินดีถ้าทุกท่านชอบนะครับอยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนแล้วก็เลือกแบบนั้นนะครับ สองกับสามนะครับ หลักร้อย แปด เก้าและเลขศูนย์ หลักสิบ โอ้โหหลักสิบนี่น่ากลัวจัดเพราะมันเข้ายาวนะครับที่ว่าน่ากลัวไม่ใช่น่ากลัวอะไรนะ หก เจ็ด หลักหน่วยนี่ก็น่ากลัวยาวจัดเหมือนกัน หก เจ็ด อันที่ดับดีที่สุดนะครับ ปีนี้เลย หลักหน่วย มีดับไม่อยู่แค่วันเดียวครับนอกนั้นดับอยู่มาทั้งหมดเลยนะมีแค่วันเดียวนะครับ ที่ดับไม่อยู่ผมกล้าพูดได้เลยไปย้อนหลังดูที่ผมทำได้เลยสำหรับดับหลักหน่วย มีแค่งวดเดียวมีแค่วันเดียวครับ ที่ดับไม่อยู่นอกนั้นดับอยู่ทุกวันเลย หลักหน่วยเนี่ยสองตัวเนี่ย เออ ยากอีกแล้วยากอีกแล้ว แปดเก้าสามสี่ศูนย์หนึ่ง ถ้าผมชอบเนาะส่วนสาม เอ๊ะผมชอบสามหนึ่งนะทุกคน สามหนึ่งแล้วก็ แปดสาม เนี่ยผมชอบผมชอบสองตัว ไม่ต้องชอบเหมือนกันนะครับแต่ผมชอบอยู่สองตัวนี้ <laughs> ผมชอบสองตัวนี้แค่นั้นนะครับ อืม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วที่เรียบร้อย ยังไงก็วันที่สามนะครับอันนี้ใช้ของวันต่อไปวันที่หนึ่งเขางดนะครับมีหนังสือออกมาแล้วนะครับจากทางรัฐวิสาหกิจสปป.ลาวเนาะนะครับทุกคนทุกท่านก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม subscribe กับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ด้วยนะครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ